สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาทักทายหลังจากที่หลานย่าไม่สบายเนาะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วจ้ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จะมี หลานย่าก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะป่วยนะเนาะ อันนี้พูดกันไม่ค่อยป่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ป่วยทีก็อย่างนี้เลยจ้ะ เอาทุกอย่าง กระดูก ปาก ฟัน ขา อะไรประมาณเนี้ย <laughs> อันนี้ก็ดีขึ้นก็เลยมานั่งเล่นกับ ทักทายกับคุณผู้ชม ปากก็ยังนั่นอยู่จ้ะ ยิ้มยังไม่ค่อยได้เนาะ ถ้ายิ้มเมื่อไหร่ก็เลือดเมื่อนั้น เพราะว่าเย็บหลายเข็มอยู่จ้ะ ใต้ริมฝีปากฟันมันก็จะโยกนิดหน่อยเนาะ ยังไม่รู้จะได้คืนไหมเนาะ ใจหายนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ก็ประมาณ 10 กว่าวันแล้วจ้ะ 10 กว่าวันละ วันนี้ก็เลยโอเค <laughs> ว่างมากเลยจ้ะ งานก็ไม่ได้ทำ ก็เลยมานั่งคุยกับพี่น้องอะเนาะ พี่น้องเนาะ ที่หายไปไม่มีอะไรแล้วจ้ะ อุบัติเหตุเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อุบัติเหตุที่เป็นไม่คิดนะจ๊ะ ไม่ได้คิดว่ามันจะ ไม่รู้ ในความรู้สึกไม่รู้ว่าเราชนเขานี่ไม่ใช่แน่นอนอะ มันไม่เห็นนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันล่มไปทีเดียวอะ พอหันไปอะ จักรยานมันอยู่ข้างหลังอะ แสดงว่าจักรยานมันต้องมาโดนฉันข้างหลังแน่ๆ ฉันก็ไม่มีความรู้สึกจ้า รู้ทีเดียวคือบุ้ม ลงพื้นแล้วจ้ะ อันนี้คืออุบัติเหตุจริงๆ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่มีใครผิดใครถูกอะจ้ะ มันเป็นอุบัติเหตุอะเนาะ นั่นแหละ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยังไงดีขึ้น ป่านนี้พรุ่งนี้ก็จะมีนัดอีกมาประมาณอีกสองครั้งเนาะจ้ะพี่น้อง ฟันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอยู่ แต่กำลังใจดีจ้ะพี่น้อง จ้ะ โอเคเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาเจอกันใหม่เด้อจ้า <laughs> ส่งข่าวว่าทำไมหลานย่าหายไปนานเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า